ง่ายๆนี่อ่ะพี่สอนให้ เออพี่ถือให้มา มาพี่ถือเองอันนี้
เอามาเอามาเยอะ
หัวพี่บังป่ะไอ้กล้อง
ไม่เป็นไรพี่
ไอ้
ปันปันปันโทษค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละถือเลย ได้ได้ได้
ใครพูดใครตอบยื่นไมค์ตามนะลูก
ได้ค่ะ
ปันปันอยู่ที่เดิมดีแล้ว
เอาตัวเอาเลยเอาเลยนะ
อย่าลืมอย่าลืมยื่นไมค์นะคะ
ตัวตัวแทนพูดความรู้สึกเลยครับที่ได้เป็น
ถามมานุ้นดีกว่าค่ะเป็นไงได้เป็นความรู้สึกนะคะ
พูดแล้วแล้วความรู้สึก
ความรู้สึก
เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้
อ่ะพูดถึงความรู้สึกวันนี้ค่ะพรีเซนเตอร์ยาโยอิ
ก็พวกเราก็ชอบกินอาหารญี่ปุ่นกันเป็นประจำวันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
พอเราได้เป็นพรีเซนเตอร์กันทั้งหมดยกแก๊งเลยนี่เราก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เลือกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ร้านยาโยอิค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของของยาโยอิ
กรุ๊ปแรกค่ะใช่ค่ะ
เรารู้สึกดีใจมากๆเลยเนาะเพราะว่าเหมือนยาโยอิก็เป็นร้านที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะแล้วก็มาที่ไทยด้วยก็เหมือนเรานะคะ ที่เรามีวงพี่ที่ญี่ปุ่นแล้วตอนนี้เราก็มาเป็นวงน้องที่ไทยก็รู้สึกมีอะไรคล้าย ๆ กันก็หวังว่าเราจะไปด้วยกันดีๆนะคะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับที่
ก็ในหนึ่งปีนี้นะคะ แคมเปญก็คือลุ้นกินเออลุ้นฟินกินฟรี
ฟินทั้งปี
ฟรีหนักมาก
อ่ะเป๊ะเวอร์ค่ะ ค่ะมีมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ก็ในปีนี้นะคะก็มีถ่ายรูปมากกว่า แปด คนขึ้นไป แล้วก็ติดแฮชแท็กของยาโยอินะคะ เราก็จะได้กินฟรี
เซลฟี่กินฟรียกแก๊งค่ะ
อ่า
อันนี้กินฟรียกห้
ใช่อ่ะแล้วของพี่แก้วคะ
อง ของเราเป็นกินฟรียกร้านค่ะ
ถ้าเกิดมี
เจอตัวยาโยปองใช่ไหมคะที่ร้านก็จะได้ทานฟรีกันทั้งร้านเลยค่ะ
ว้าวของโมบาย
แล้วก็จะมีลุ้นรับไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วย กินครบ ห้าร้อย บาทก็จะได้คูปองมาชิงโชค ให้เราไปชิงที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วของเราอะสิ
ของพวกเราแบบว่าไม่ต้องเสียใจไปไม่ได้ไปญี่ปุ่น แต่ว่าเรามีให้กินฟรีทั้งปีเลยค่ะ
ว้าห้าสิบรางวัล
โดยเฉพาะเป็น ห้าสิบ รางวัล แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะ
ใช่
ถามถึงคอนเสิร์ตใหญ่ของน้องๆที่กำลังจะเกิดขึ้นปลายเดือนนี้เลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ คอนเสิร์ตข้างหลังมาเจนนี่
ตอบเลยลูกตอบเลยตอบเลยลูก
พูดเลย
ค่ะ ก็คอนเสิร์ตของเรานะคะ มีทั้ง สอง วัน สามสิบเอ็ด มีนากับวันที่ หนึ่ง
ใช่ค่ะหนึ่ง
มีการเปิดรอบเพิ่มนั่นเอง
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้บัตรโซเอาหมดแล้วก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะคะ
ว่าแบบโซเอาเร็วมาก
<laughs> ค่อนข้างเร็วค่ะ ขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะ
การเพิ่มรอบด้วยเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่พวกเราเติบโตกันได้ไวมาก แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็หวังว่าจะได้ก้าวสู่ราชมัง <laughs> เราเอา Impact ก่อนก็ได้
โปรเจกต์ที่จะก้าวไปคอนเสิร์ตใหญ่แบบไหนยังไง
ก็ตามคุณผู้บริหารนะคะ เห็นว่าวางเป้าหมายไว้สูงสุดว่าเป็นราชมังกีฬาสถานค่ะ
ตัวเราเองอะคะที่เป็นศิลปิน
สำหรับพวกเราเนี่ยคงคงขอขอ Impact ก่อนแล้วกัน
ค่อยๆก้าวไป
ค่อยๆก้าวไปทีละนิดค่ะ
ตั้งรับกับความคาดหวังของกลุ่มแฟนคลับขนาดไหนครับ
ก็ตั้งรับเต็มที่ค่ะพวกเราก็ฝึกซ้อมกันหนักมากแล้วก็ตั้งใจทำให้มันเต็มที่มากที่สุดไม่อยากทำให้ทุกๆคนผิดหวังค่ะ
แฟนๆมีเรียกร้องอยากให้ทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ
ส่วนมากจะเรียกร้องอยากให้มีเซอร์ไพรส์ค่ะเหมือนคอนเสิร์ตเราทุกครั้งจะชอบมีเซอร์ไพรส์ประกาศนู่นนี่อะไรเงี้ยเหมือนแฟนๆก็เริ่มแบบเสพติด
เสพติดการเซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะ
แล้วครั้งนี้ก็ต้องรอฟังใช่ไหมว่าจะมีประกาศเซอร์ไพรส์อะไร
อย่างนี้ต้องรอติดตามกันในคอนเสิร์ตนะคะ
คำว่า เซอร์ไพรส์ member ด้วยค่ะพวกหนู
member ก็ไม่ทราบค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่ผู้บริหารตั้งไว้ว่าอยากจะให้ไปราชมังอะไรเงี้ยตัวเราเองที่เป็นศิลปินมันกดดันหรือมันเป็นไงบ้าง
ดันไหม
มา music ตะหวานหวานหวานเลย
กดดันไหมลูกที่แบบมันจะต้องมีสเกลใหญ่ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆต่อไปอะค่ะ
จริงๆ พวกเราเองก็เป็นเด็กที่มีเป้าหมายกันทุกคนค่ะ เพราะงั้นในการคาดหวังครั้งนี้พวกเราเองก็อยากทำให้ดีที่สุดเช่นกัน ไม่ว่าจะคาดหวังมายังไง พวกเราก็พร้อมที่จะรับมือแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ พวกหนูเองก็จะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
อย่างจำนวนคนดูมันจะต้องเพิ่มมากขึ้นในสเกลที่มันใหญ่ขึ้นเรา
พวกเรามีกันเป็นกลุ่มค่ะ ทุกคนมีพลังของตัวเอง ถ้าเรารวมกันเชื่อเชื่อว่าทุกคนจะทำได้ดี แล้วก็ทำให้ทุกคนส่งพลังไปหาทุกคนได้นะคะ แล้วก็ยังไงเราจะมีทัพเสริมมาแล้วอีกไม่นานนี้รุ่นสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าพร้อมแน่ๆ แล้วก็ตั้งใจทำเต็มที่ พวกเรามีพลังมากกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าพวกเราอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อยู่กันเยอะ
ค่ะ
ข้อดี
นี่เป็นข้อดี
กระแสอีกเรื่องหนึ่งเลยที่หลายคนกำลังจับตากับเรื่องที่เราจะได้เป็นทีมเชียร์อย่างเป็นทางการของช้างศึกหลายคนรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มาก
น่าเดี๋ยวนี้ปูเป้บ้างไหม
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากที่จะได้เอ่อ
ทีมชาติไทย
ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยไปกับทุกคนนะคะ แล้วก็เอ่อเราก็จะมีเอ่อเป็นเสื้อเสื้อเชียร์ออกมาด้วย โอเคค่ะ <laughs> ขออภัยค่ะคนส่วนสูงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกันค่ะ
ค่ะช่วยกับพวกเราด้วยนะคะ
มันต้องเตรียมตัวตื่นเต้นยังไงคะเพราะว่ามันไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย
ตื่นเต้นแน่นอน
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะแทบจะเป็นศิลปินกลุ่มแรก ๆ ที่ที่ที่ไปแสดงอะไรประมาณนี้
เพราะว่าอันนี้เราจะได้ไปแสดงกันที่ราชมังด้วย ซึ่งก็เหมือนเป็นที่ในฝันของพวกเราใช่ไหม
เป็นออเดิร์ฟเล็ก
ถึงครั้งนี้จะไม่ใช่คอนเสิร์ตเดี่ยวของพวกเราแต่ว่าก็เหมือนเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกแล้ว ก็ตื่นเต้นมากที่จะได้แสดงในสถานที่ใหญ่ขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
ก็ต้องซ้อมให้แบบเอาคนอยู่ให้ได้ค่ะ
จริงๆ พอจะรู้ feedback ของพี่ๆนักฟุตบอลที่เขาแบบรู้ว่าเราจะได้ไปเป็นเชียร์เขาอะไรอย่างเงี้ยรู้บ้างไหมคะ
ยังยังไม่รู้ค่ะ แต่ว่ามันก็มีคนที่เป็นแฟนคลับนักฟุตบอลด้วย แล้วก็ได้เป็นรู้สึกยังไงคะพี่น้ำหนึ่ง
ก็
เนี่ยนางงาม
ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะเราก็ติดตามวงการฟุตบอลอยู่แล้วใช่ไหมคะพอเราได้แบบไปทำงานร่วมกับเขาเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็ร่วมเชียร์ไปกับพวกเราด้วยนะคะ
ถามเรื่องพรีเซนเตอร์บ้างเห็นว่าตอนนี้แบบว่ามีค่อนข้างเยอะเข้ามาเลยตัวเราเองมันเป็นยังไงเป็นไงบ้างกับงานที่เข้ามาเยอะมาก
งานพรีเซนเตอร์
เข้ามาเยอะให้ตอบ
อ่ะพี่ปุ๊เป้มีเจนเลบิวตี้ด้วยใช่ไหมล่าสุดจิ้มพุงหลา
ก็ดีใจมาก ๆ ที่หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์สนใจในตัวพวกเรานะคะพวกเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่นำเสนอสินค้าออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
เอแล้วก็พี่เนยอะค่ะพี่เนยพี่เนยก็มีเหมือนกัน
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ก่อนนะคะ ที่แบบมองเห็นแบบศักยภาพในตัวเรา แล้วก็ได้ให้โอกาสเรานะคะ ได้รับงานพรีเซนเตอร์ก็ดีใจมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จ้างเข้ามานะคะ รออยู่ค่ะ
ผู้บริหารเขาตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องสิบทีมไปเราพอจะรู้อะไรอย่างนี้บ้างไหมเอ่ย
ยังไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบอะไรเลยทีตอนนี้ก็พวกเราก็ตั้งรับทำงานทุกอย่างเท่าที่ผู้บริหารส่งให้มาพวกเราทำเต็มที่หมดค่ะ
อย่างตอนนี้คือเหมือนจะมีสินค้าที่แบบค่อนข้างหลากหลาย
ใช่ค่ะ
อะไรเรายังไงบ้างเอ่ยกับการรับงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าพวกเราเรียกว่าไปทุกทุกแขนง <laughs> แทบทุกอย่างทั้งกล้องฟูจินะคะ ทั้งของ True เครือข่าย True ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากทั้งของยาโยอิอาหารของเจเล่บิวตี้ที่เป็นอาหารเออเป็นเครื่องดื่ม
หรือว่าแม้แต่กระทั่ง เอ พี Honda ด้วย
ใช่ค่ะ
มีการไปเชียร์รถแข่ง
แล้วก็สุดท้ายบอลของที่ช้างศึกนะคะ
แล้วก็ยาโยอิด้วยนะ
ใช่
ปีนี้ยังมีกี่ตัวคะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ
อย่างเรื่องการกระจายงานเป็นพรีเซนเตอร์ล่ะคะมีการคัดเลือกหรืออะไรยังไงบ้าง
ทางบริหารดูกระจายงานให้ทุกๆคนอยู่แล้วค่ะ โดยประมาณ
ก็คือผู้บริหารก็จะเลือกจาก character เราที่เหมาะกับสินค้านั้นๆด้วยค่ะว่า
ใช่ค่ะ
ว่าเราเหมาะกับสินค้าแล้วก็อยากจะ present สินค้าให้ดีด้านไหนได้บ้าง
หลายๆคนอาจจะเลือกแบบว่าชี้อะไรอย่างเงี้ยชี้เป้าบอกว่าอยากจะได้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยทำมีการคุยงานหรืออะไรยังไงกันไหม
อันนี้เป็นเป็นทางผู้บริหารผู้ใหญ่คุยกันนะคะพวกเราไม่ได้ทราบตรงนี้เท่าไหร่ค่ะ
อยากค่าตัวล่ะคะแต่ละ
อันนี้ไม่ทราบไม่ทราบเลยค่ะ
ตอนนี้เก็บเงินได้เยอะยังเลย
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ละคน
แต่ละคนก็มีวิธีการเก็บเงิน
ของแต่ละคนแตกต่างกันค่ะ
เป้าหมายของเราสูงค่ะ ใช่ เป้าหมายก็คือเก็บเงินให้ได้เยอะๆมากๆค่ะ
เพราะว่าจะ
หนึ่งล้านบาท
โอ้ยต้องเยอะที่สุดเท่าที่เราทำได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะคุณไข่อยากเปิดร้านครัวคุณไข่นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ ก็แต่ละคนก็จะมีความฝันนะคะ ก็คิดว่าเมื่อเราได้โอกาสมาเราก็จะทำตามสิ่งที่เราได้รับหน้าที่มาให้เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ
ถามนิดนึงค่ะ ตารางงานแน่นขนาดนี้มีน้องๆที่ยังเป็นมัธยมอยู่ด้วยมีการแบ่งเวลายังไงกับการเรียน
สักจังตัวเล็กเลย
ค่ะก็ ก็ตอนนี้ก็เหลือไปโรงเรียนอีกหนึ่งวันก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะปิดเทอมแล้วค่ะ ก็ปิดเทอมก็จะบอกพี่พวกพี่ๆที่ดูแลว่าปิดเทอมของงานเยอะๆเลย แต่ว่าพอเปิดเทอมปุ๊บก็ไม่อยากจะลาโรงเรียน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีงานไหนสำคัญก็จะไป แต่ว่าถ้าเกิดว่างานไหนที่แบบว่าไปโชว์ตัวอะไรแบบเนี้ยก็จะดูเวลา แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปได้ก็ไปค่ะ
กระทบเรื่องการเรียนบ้างไหมคะเวลาออกงาน
มีใครบ้างไหม
นี่ก็มีล่าสุดมีสอบใช่ไหมสอบโอเน็ต
เพิ่งสอบมา
ใช่โอเน็ตหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะล่าสุดมีสอบโอเน็ต
ใช่เป็น
ล่าสุดมีสอบโอเน็ตค่ะ และสิ่งที่กำลังตามมาก็คือเก้าวิชาสามัญ
อ่า
กับการมัน balance กันยังไงกับการที่ต้องซ้อมเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องอ่านหนังสือด้วย
ใช่ค่ะ อย่างเช่นสมมติเวลาซ้อมเราก็จะมีพักกินข้าว ก็อาจจะแบบหยิบชีทหยิบหนังสือขึ้นมาระหว่างทานข้าวไปด้วยอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
เหนื่อยกว่าเพื่อนไหมคะ
ความจริงทุกคนก็เหนื่อยเท่าๆกันนะคะ แค่ถ้าเรารู้จักรู้จักการจัดสรรเวลาดีๆ แล้วก็สามารถแบ่งเบาภาระตัวเองได้
สุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากฝากเชิญชวนยาโยอิก่อนครับเชิญชวนยาโยอิครับ
ก็ฝากทุกๆคนนะคะ มาทานอาหารที่ร้านยาโยอิกันนะคะอย่างที่พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ ตลอดหนึ่งปีนี้ก็จะมีหน้าพวกเราโผล่มา ตลอดเวลานะคะยังไงฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ
เร็วๆนี้ก็กำลังมีซิงเกิลที่ สามโชนิจิค่ะ ก็เป็น center คู่กับพี่เนยนั่นเองบอกความหมายเพลงหน่อยไหมพี่เนย
ความหมายเพลงดีมากๆค่ะ เหมือนแต่งมาจากชีวิตของพวกเราเลย แบบว่าเหมือนแต่งมาจากชีวิตของพวกเราเลยค่ะ อยากให้เราฟังกันนะคะ เป็นเพลงที่แบบฟังเราทำให้เราร้องไห้ได้เลยนะคะ แบบเป็นเพลงช้าๆอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นการเดินทางของพวกเราทั้งหมดนั่นเอง ยังไงก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เธอปางขอบคุณค่ะที่ถ่ายรูปหนึ่ง โอเค
นั่งลงก่อนนะคะพี่แก้วเปิดเลยค่ะแก้โทรศัพท์พี่พี่ขอนั่งลงก่อนค่ะ ขอนั่งเปิดหน่อยวะ พี่ทีวีค่ะ พี่เจิดค่ะลูกทีวีลูก
พี่ถ่ายรูปถ่ายด้วยแนวนอน
เงาเปล่า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวฉันเรียกให้
อยู่ทางไหนไม่รู้เลย
ข้างล่างเป็นเงาหมดเลยอ่ะ
ข้างล่างเป็นเงาพอดีพอดี
ข้างหลังขย่งได้ไหมข้างหลังขย่งโอเค
เยืดไว้ข้างหลัง
มีได้ไหมอ่ะ
เยืดไว้ เป็นเงาเปล่า
เข้าไปไม่ได้ แก้วถ่ายเผื่อด้วย
ไม่ได้ถ่ายเลยจ้าถ่าย
ถ่ายภาพนิ่งด้วยสิ
โอเคค่ะยังเอ่ย ไปยังไปยังโอเคยังคะ
เด็กๆเด็กๆต้องมีนะคะ
เด็กๆ
ต้องมีก่อนหนึ่งสองสามอีกทีนะคะ
โอเค
แก้วถ่ายด้วยแก้ว
เดลินิวเดลินิวเดลินิว ไปตรงกลางด้วยจ้าตรงนี้ด้วยจ้าพี่แก้วถ่ายเลย
สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณครับ โทษทีนะครับขอโทษครับปังเขาดีเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
กินใครมา